สวัสดีครับ วันนี้นะฮะฟุตบอลที่นำมาหยิบมาพูดถึงครับก็คือ ลาลิก้าสเปนครับคู่ตีสามครับบาเลนเซียกับเลบันเต้นะฮะบาเลนเซียได้เปรียบนะฮะ ชนะลูกหนึ่งก็หนึ่งมุมชนะสองลูกก็ เต็ม <laughs> อยู่ที่เจ็ดฮะมีสี่สิบสองแต้มตามหลังอันดับสี่ก็คือพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้กับเรอัลโซเซียดาดนะฮะ ตามแค่สี่แต้มครับเพราะฉะนั้นบาเลนเซียทุ่มสุดตัวแน่ฮะลุ้นไปแชมเปี้ยนส์ลีกก็ผู้เล่นอย่างเกวินกาไมโลดานิเอลปาเลโคโรดิโกโมเรโนครับอยู่กันครบครันนะฮะฟอร์มก่อนเจอโควิด สิบเก้า นี่ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับชนะเรอัลเบติสที่นี่นะฮะ สองหนึ่ง แล้วก็บุกไปเสมออาราเบส หนึ่งหนึ่ง นะฮะ จุดเด่นของบาเลนเซียก็คือเกมในบ้านเนี่ยนะฮะ ซีซั่นนี้ยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะแปดเสมอหกขณะที่เลบันเต้นะฮะได้ไปสามสิบสามแต้มแล้วอยู่อันดับสิบสามถือว่าลอยตัวนะฮะเพราะว่าอยู่เหนือโซนตกชั้นก็คืออันดับสิบแปดได้กับเรอัลมายอร์กาครับถึงแปดแต้มเลยฮะ ก็ฟอร์มก่อนเจอโควิด สิบเก้า นี่ก็แพ้เอบาที่บ้านเขาครับศูนย์ประตูต่อสามแล้วก็มาเสมอกรานาดานะฮะในบ้านตัวเองหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกมรุกบาเลนเซียดูดีกว่าชัดเจนนะฮะ แล้วเกมเหย้าก็ไม่ธรรมดาด้วยครับถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้ชมนะอ่าแต่แมวมองว่าบาเลนเซียยังดูได้เปรียบดูดีกว่าและจะเป็นผู้ชนะครับฟันธงที่เจ้าบ้านบาเลนเซียครับผม